Agent A.
เดี๋ยวรถผมขอเปลี่ยนไดร์ปัดน้ำฝนไปด้วยเลยนะครับ
เหมาทุกอันน่ารักแน่จริงก็จับให้ได้สิหยุดเลยนะเฮ้ยเล่นไม่รู้เรื่อง เล่นด้วยกันชัด
โอ้ยเละหมดแล้ว ทั้งสองคนนั่นแหละนี่ไม่ใช่บ้านเรานะ
ใช่ค่ะ
ขอโทษทีนะคะ เสียงดังไปหน่อยแถมทำกาแฟหกด้วยค่ะ
ดิฉันหมายถึงที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านของคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ฉันจะดูแลพวกคุณเองค่ะ GWM ยินดีให้บริการค่ะ
เป็นไง มีอะไรตื่นเต้นกันเหรอ
พี่เขาดูแลพวกเราดีมากเลยค่ะ ใช่ครับ
แล้วคุณเป็นใครเหรอครับ
ดิฉัน Attention ค่ะ คุณลูกค้าคะ อย่าลืมตรวจสอบ Customer Privilege ในแอป GWM ด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับ attention นะครับ อ้าวใครรออยู่
เฮ้ยใครรอไม่ไหวนี่รอมาเลยแล้ว
ใส่ใจในทุกขั้นตอนการบริการ Attention.
GWM Smart Agents at your service.